ห้อย ว้ายคมว้ายคมว่ากูแล้วว้ายว้ายไอ้ยะไอ้ตมใบไม่ปากก็อ๋อ แม่เอ้ยแม่ คุมแกตาย
เลขอะไรอะคะ
น้องจ๋าปีนี้เป็นพวกผับรัก
น่าสงสาร
ข้างล่างเลยก็ได้ ช่วยผับตรงท่านอยู่
พูดได้พูดมาเลยค่ะ
น้องจ๋าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่ เมื่อลูกมองเบาหนึ่งลูกที่วินลุด พลัดลงกลางปืนทราย ได้รับความบอบช้ำ58% ตากแดดอยู่2 วันเดียวเอง 75% ตายโอ่งได้ แต่บังเอิญมีลมรัก ได้พัดผ่าน พาหัวใจลูกม่วงเบาอ่อนลูกนี้เตียวเคว้งคว้างลอยตามลม ในขณะที่หัวใจลูกม่วงเบาลูกนี้ลอยเคว้งคว้างเขาไม่ได้ลอยธรรมดานะจ๊ะ เขากำลังลอยไปและในตาของเขากำลังแควนหาปุกเกย บัดนี้เจอปุกเกยแล้ว เปิดคว้าตะนอง ลูกม่วงเอาลูกนี้ปลอมจะเบอร์ที่จะจิ้มลงไปในเคยเตือน
ตายโอ้ยอุบัติไปได้ไปต้องกินกันไปแล้ว
หน้าได้มึงอีจิ้มเคยก็แล้ว ไม่เก๋เลย ไปอยู่กับปีน้องนะ
ค่ะ
นกกันจะตีได้เบี้ยเว้ย เฮ้ย นอ นอ คนบ้านเงา เฮ้อ คนละบ้านเดียวกัน ใจกันแล้วก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางโต อยากมีคนปลอบโยนอยากมีคนปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันจะเบื่อเด้อคนบ้านเฮา น้องเจ้า ห้ามปิดละบ้านอยู่กันนิด หรือยอดแต่ไหน น้องเจ้า ตะวันบ้านอยู่นาชานหรืออยู่หัวใจและอยู่ปัตตาลุง หนุ่มมาไกลอยากจะได้ได้ไง มาชมจอด มาขอตอน จะพาบังอ่อนไปเที่ยวบ้านบ่าวถ้าน้องมาอยู่กับพี่คนดีคงจุกใจเช้าไปไหมละน้องไปอยู่ไหมกับพี่บ่าวจะได้น้องเจ้ามา ตัวหน้าได้ตายโอ้ ดูด้วย นุ คนละบ้านเดียวกัน มันตามมาทันละเพราะมันรู้อยู่ รู้ว่าเล่มเท่าไหนว่าคมแค่ไหนที่มันถืออยู่ เฉียงเข้าท้ายทอย สอยเข้าหลักหู เลือดไหลดังพลูเด้อคนบ้านเรา เฮ้ย หน่อเผาดอนยา ไอ้ไต นี่มันเป็นนี่แล้ว มันนี่แล้ว ที่เปรตนี่ก็เหมือนเวลากับพวกเองต้องให้มาแกน เวลากับจูได้นะ พอได้ดีไป พอได้ดีไป เมียกูได้อยู่ช่วยเพื่อนจีบกูไม่ว่าไร แต่นี่โยมันโตมากูเพื่อนยังจีบเลย มึงอย่าคิดว่ากูเลื่อมนะ กูเอาหน่อยเปรต
อย่า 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 อย่า
ไม่ใช่ แม่มจูก็อย่านึกว่าอีรถ ยกขึ้นมานี่ อย่าสั่น สั่นเลย ไม่ต้องสั่น สั่น หยุด ตั้งระบบได้คันรุ่นนี้นะ เครื่อง 800 นี่นะ มึงเป็นใครที่มาจีบเมียกูอะ กูถามแน่ กูถามว่ามึงชื่ออะไร ที่หลวงกูเขาหมาย ชื่ออะไร
ว่า
บายเออครับ แล้วตายโหงกับบายเออครับมัน ครับ เก่งก็แน่กูแล มึงรู้แล้วกันว่าคนมันกูในสุราษฎร์นี่ใครไม่รู้จัก ฮะ มึงชื่ออะไร